Broadway Lover ตอนที่ 34 เดือนกับตะวัน ท่อนแขนแก่งตวัดกวาดไปทั่วบริเวณด้านข้างของตน เพื่อควานหาร่างโป่ง ที่นอนกอดกันอยู่ตลอดทั้งคืน แต่ทว่ากลับพบเพียงความว่างเปล่า เปลือกตาสีเดียวกันกับสีผิวที่ปกปิดดวงตาคู่คมดุดันค่อยๆเปิดขึ้น ก่อนกวาดตามองไปรอบๆก็ไม่เห็นร่างโป่งของอีกคน พาคินหมุนในตาขึ้นไปมองนาฬิกา ที่ติดอยู่บนฝาผนังพบว่าตอนนี้เพิ่งจะเป็นเวลา 5:30 เท่านั้น ลุกไปไหนของเขานะ ไม่ปวดตัวบ้างหรือไง พาคินพึมพำก่อนรีบลุกจากเตียงเปิดประตูห้องนอนออกไปยังด้านนอกเดินตามหาร่างโป่งในส่วนต่างๆของห้องก่อนจะพบกับเจ้าปลาทองน้อยยืนมองท้องฟ้าอยู่ที่นอกระเบียง ริมฝีปากหนาเผยยิ้มบางๆก่อนเดินเข้าไปหาคนที่จู่ๆ ก็ลุกมารอดูพระอาทิตย์ขึ้น พาคินก้าวขาเข้าไปยืนซ้อนด้านหลังของร่างโป่งวางคางลงบนไหล่นั่นทั้งยกมือขึ้นกอดเอวของอีกฝ่ายไว้หลวมๆนึกยังไง ถึงมารอดูพระอาทิตย์ขึ้นในเวลานี้ พูดจบก็กดจมูกลงไปบนแก้มนุ่มสูดดมกลิ่นหอมอ่อนๆที่เขาหลงไหลโดยที่ร่างโป่งก็ยินยอมให้ทำไม่มีท่าทีขัดขืนอย่างที่ผ่านมาซึ่งมันค่อนข้างสร้างความแปลกใจให้กับพาคินอยู่ไม่น้อย ก็เพราะว่าถ้าดูในเวลานี้ มันจะได้เห็นทั้งดวงตะวันและดวงจันทร์พร้อมๆกันไง แม้ว่าเมื่อดวงตะวัน ค่อยๆเปล่งแสงขึ้น มันจะทำให้ดวงจันทร์ ค่อยๆหายไปก็ตาม ลลิตหยุดพูดก่อนหันมาหาคนตัวสูงแล้วพูดขึ้นอีกครั้ง พอได้ออกมาดูเดือนกับตะวันอยู่บนท้องฟ้าพร้อมกันแบบนี้ ทำให้นึกถึงเพลงเพลงหนึ่ง ที่กูชอบมากๆเพลงอะไรหรอ พาคินเอ่ยถามก่อนจะกระชับวงแขนที่กอดเอวของลลิตให้แน่นขึ้นทั้งดึงอีกฝ่ายเข้าหาตัวลลิตเผยยิ้มนิดๆก่อนจะเริ่มร้องเพลงนั้นออกมา Sun and Moon from Miss Saigon พาคินพูดขึ้นพลางทำสีหน้าแปลกใจเล็กน้อยไม่คิดว่าลลิตจะชอบเพลงนี้ แต่คิดไปคิดมาก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่าตัวเขา ยังชอบหลายๆเพลงในละครบรอดเวย์คลาสสิกสุดโด่งดังเรื่องนี้ ใช่ Sun and Moon from Miss Saigon กูชอบเพลงนี้มากเลยนะ ชอบในท่วงทำนองที่แสนอ่อนหวาน ชอบในเนื้อหาที่ลึกซึ้งกินใจ เป็นบทเพลงที่สวยงามมากๆ รู้ไหมว่าเนื้อหาในเพลง แม้จะบอกว่าเดือนกับตะวัน ต่างอยู่เคียงคู่กันบนท้องนภา แต่จริงๆแล้ว การได้เคียงคู่กันบนท้องฟ้านั้น มันเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น เพราะเมื่อดวงตะวันเปล่งแสงเต็มที่ เดือนก็จะหายไป แล้วพอรัตติกาลคืบคลานเข้ามา แสงตะวันก็จะลาลับขอบฟ้าไป ถึงค่อยเป็นเวลาที่เดือนจะได้เปล่งแสงของตัวเองออกมา แต่มันก็เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น ลลิต ภาคินเอ่ยเรียก คนตัวเล็กกว่าในอ้อมกอด พลางกระชับวงแขนให้แน่นขึ้นอีกครั้ง เพราะเขารู้ว่าอีกฝ่ายต้องการจะสื่ออะไร จะว่าไป มันก็เหมือนกับเราสองคนนะ มึงเหมือนกับตะวันที่ส่องแสงไปทั่วทุกที่ ส่วนกูก็เหมือนเดือน ที่จะส่องแสงในเวลากลางคืนเท่านั้น แถมแสงที่ส่องออกมายังลิบหลี่และอ่อนแรง ลลิต กูยกเลิกการไปอังกฤษได้นะ มือเรียวรีบยกขึ้นปิดปากของภาคินทันทีที่อีกฝ่ายพูดแบบนั้น อย่าเพิ่งเข้าใจผิดสิ กูไม่ได้พูดเพราะอิจฉามึง แต่ที่พูดเพราะกูอยากให้มึงรู้ ว่ากูจะพยายามให้มากกว่านี้ เพื่อจะได้ไปยืนเคียงคู่กับมึง และฉายแสงไปพร้อมกันเหมือนกับพระจันทร์และตะวันในเวลานี้ไง ในตาคมจ้องมองเจ้าปลาทองน้อยที่เผยยิ้มกว้างให้เขานิ่งงันให้กับสิ่งที่อีกฝ่ายพูดก่อนเอ่ยขึ้น นี่ถือว่าเป็นคำสัญญาระหว่างเราเหรอ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ ยังไม่ทันจะพูดจบลลิตก็โดนคนตัวสูงโน้มหน้าลงมากดจูบปิดเสียงนั่นซะก่อน ดวงตาคู่เรียวเบิกโพลงขึ้นอย่างตกใจเล็กน้อย ก่อนจะค่อยๆหลับลง ยกมือขึ้นคล้องคอของคนตัวสูง ทั้งจูบตอบกลับไป ถือว่านี่คือจูบเพื่อยืนยันคำสัญญาของเรา พยายามเข้านะ เจ้าปลาทองน้อย กูแทบจะรอวันที่เราจะได้เปล่งแสงไปพร้อมกันไม่ไหวแล้วสิ ภาคินพูดหลังจากถอนจูบออกจากริมฝีปากบาง แล้วยกมือขึ้นลูบหัวของอีกฝ่ายอย่างเอ็นดู กูก็อยากให้ถึงเวลานั้นเร็วๆเหมือนกัน คงดีมากเลยนะ ถ้าเราได้ขึ้นไปยืนท่ามกลางสปอตไลท์บนเวทีบรอดเวย์ที่นิวยอร์กน่ะ ลลิตพูดทั้งยิ้มจนตาหยีเรียกความเอ็นดูจากร่างสูงยิ่งขึ้นไปอีก และนั่นทำให้ภาคินต้องอ้าปากงับจมูกของอีกฝ่ายอย่างหมั่นเคี้ยว เรียกเสียงหัวเราะคิกคักจากเจ้าปลาทองได้ไม่น้อย ก่อนที่ทั้งสองจะหัวเราะออกมาพร้อมกัน อีกด้านหนึ่ง ตลอดเวลาที่ผ่านมา เคนจิไม่เคยรู้สึกว่าต้องอดทนกับอะไรมากเท่านี้มาก่อน ยิ่งมองยิ่งต้องข่มอารมณ์ ผิวขาวๆ ปากแดงๆ แถมร่างกายยังเล็กมาก ทั้งเล็กทั้งบาง กลัวเหลือเกิน ถ้าหากเมื่อคืนเขาไม่ห้ามใจตัวเอง แล้วเผลอทำอะไรเกินเลย ร่างเล็กๆนี่จะหักหรือเปล่านะ มองขนาดนี้คิดอะไรไม่ดีอยู่หรือเปล่า เสียงเล็กเอ่ยขึ้นพลางเปิดเปลือกตาจ้องมองคนตัวสูงอย่างจับผิด เปล่า ไม่ได้คิดอะไรลามกเลยนะ ร้อนตัวจังเลยนะพ่อสุภาพบุรุษ คิวพูดทั้งเผยยิ้มมุมปากก่อนขยับตัวขึ้นนอนเกยกับแผงอกกว้างของคนตัวสูง ที่ดูทำหน้าตาตกใจชวนตลก ค่ะคิว ตอนเช้าแบบนี้มันอันตรายนะ เคนจิเอ่ยขึ้นอย่างตะกุกตะกักเมื่อคนตัวเล็กเริ่มถูไถแก้มนุ่มเข้ากับแผงอกของเขา พางมือเล็กๆนั่นยังซุกซนลูบวนอยู่บริเวณหน้าท้องของเขาอีก แล้วยังจะสายตายั่วยวนนั่นอีก คิดจะทดสอบความอดทนของเขาหรือไง บอกเลย เขาไม่ใช่รูปปั้นหล่อปูนนะ ถึงจะได้ไม่มีความรู้สึกรู้สาอะไรน่ะ อันตรายอะไร มีเหตุด่วนเหตุร้ายหรือโจรแอบเข้าบ้านเหรอ ดูความแกล้งทำเป็นไม่รู้และไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพูดนั่นสิ เด็กแสบ นี่เขาควรจัดการสั่งสอนไหมนะ เคนจิรีบจับมือเรียวเล็กที่กำลังซุกซนทำท่าจะเคลื่อนลงไป สัมผัสกับจุดอ่อนไหวของเขา อย่าซนครับ บอกแล้วไง รอให้พร้อมก่อน คนตัวเล็กทำหน้ายุ่งคิ้วขมวดเข้าหากันทันที พางริมฝีปากบางก็พึมพำ ก็ไม่เคยพูดว่าไม่พร้อมนี่ อย่ายั่วให้มากนัก เพราะแค่นี้ก็หลงความน่ารัก จนโงหัวไม่ขึ้นแล้วครับ ว่าไงนะ พอโดนหยอดคืน คนตัวเล็กก็เกิดอาการทำตัวไม่ถูกขึ้นมาซะงั้น แถมเวลาที่เผลอจ้องมองแววตาคู่คมนั่น ยิ่งรับรู้ถึงความอันตรายจากร่างสูง เหมือนว่าเขาจะประเมินคนตัวสูงต่ำเกินไปสินะ ฉันว่านายเข้าใจที่ฉันพูดนะ แต่ถ้าไม่เข้าใจ จะพูดให้ฟังอีกรอบก็ได้ ฉันหลงไหลนาย จนโงหัวไม่ขึ้นแล้ว อย่ายั่วให้มาก เพราะไม่งั้น ฉันอาจหน้ามืด ทำนายเจ็บตัวเอานะ เข้าใจแล้ว คิวเอ่ยรับ ก่อนขยับตัวลุกนั่งพิงหัวเตียง เคนจิเห็นดังนั้นก็ลุกขึ้นนั่งตาม ดูเหมือนว่าตอนนี้ ฉันจะข้ามขั้นตอนคนขอจีบแล้วสินะ อย่างนี้คงต้องไปขอบใจพลอยใส ที่บอกเรื่องทฤษฎีมินิแรงดึงดูด คำพูดของเคนจิทำเอาคิวต้องหันขวับมามอง พลางทำหน้างงเอ่ยถามขึ้น ทฤษฎีมินิแรงดึงดูดอะไรของนายเหรอ ก็ทฤษฎีที่ทำให้นายหันมามองฉันไง ว่าแล้วเคนจิก็เริ่มเล่าเรื่องที่เมื่อคืนตัวเองได้ใช้วิธีของพลอยใสจนได้มานอนค้างที่ห้องของคนตัวเล็กในตอนนี้ พอเล่าจบ คนตัวเล็กก็ระเบิดหัวเราะออกมา <laughs> นี่นายหัวเราะอะไร ขอโทษขอโทษ ฉันไม่ได้ประมาททฤษฎีของเพื่อนนายหรอกนะ แต่นายเชื่อจริงๆหรอ ว่าฉันหันมามองนายเพราะทฤษฎีนั่นน่ะ เคนจิพังทำหน้าแปลกใจให้กับท่าทางเจ้าเล่ห์ของคนตัวเล็กก่อนเอ่ยถามขึ้น หมายความว่ายังไง ฉันจะบอกให้ ว่าฉันน่ะ เห็นนายเดินเข้ามาในร้าน ก่อนที่นายจะใช้ทฤษฎีนั่นซะอีก เห็นตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วเหรอ ใช่ ก็นายโดดเด่นขนาดนั้น ไม่เห็นก็ตาบอดแล้ว แล้วก็ไม่มีใครจะมองไม่เห็น คนที่ตัวเองชอบหรอกนะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้นายบอกว่าชอบฉัน เคนจิเอ่ยขึ้นอย่างดีใจ เมื่อจู่ๆคนตัวเล็กก็บอกว่าชอบตน คิวไม่ได้ตอบกลับ ทำเพียงแค่ยิ้มและพยักหน้าให้ งั้นก็แสดงว่า ถ้าฉันขอเลื่อนสถานะจากคนขอจีบ เป็นแฟนเลยได้ไหม คิวเม้มริมฝีปากแน่น อย่างต้องการข่มความเขินอาย และหัวใจที่พองโตของตัวเอง เพราะดูเหมือนว่าตอนนี้ดวงความรักจะเข้าข้างเขาแล้วล่ะ ถ้าไม่คิดจะให้เป็นแฟน คงไม่อ่อยให้มานอนค้างด้วยกันหรอก อะทำอะไรนี่เคนจิ คิวหลงร้องอุทานออกมา เมื่อคนตัวสูงเล่นพุ่งเข้ามา จนต้องลงไปนอนกองกับเตียงทับกัน ทำไมถึงได้น่ารักขนาดนี้ ไม่ทงไม่ทนมันแล้วเว้ย เดี๋ยวอย่านะ <laughs> อย่า คิวเอ่ยห้าม ทั้งหัวเราะขบขัน เมื่อโดนคนตัวสูง ฟัดแก้มนุ่มของตน ดูแล้วเช้านี้ น่าจะเป็นเช้าที่ดีในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองคน